เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในห้องอาหารครัวรังสิตนะครับมาคุยกับคุณสยุมพรเหวียนระวีครับกรรมการบริหารบริษัทกรุงกวีจำกัดครับสยุมพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้องบอกว่าเดินเข้ามานี่อาหารเตรียมพร้อมเพราะว่าผมได้ยินมาว่าที่นี่นี่อาหารเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ค่ะคือสิ่งแรกเนี่ยที่เวลานักกอล์ฟมาเนี่ยทุกคนจะต้องสั่งนะคะก็คือหมี่กรอบครัวรังสิตนะคะหมี่กรอบเนี่ยเป็น
ครับ อืม
รสชาติดั้งเดิมจริงๆนะคะซึ่งอันเนี้ยมีข้อพิเศษคือว่าเราจะมี ผิวส้มซ่าซึ่งถ้าขาดผิวส้มซ่าแล้วเนี่ยเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ก็จะไม่เป็น
ครับ
หมี่กรอบ รสดั้งเดิมเลยนะคะนี่ของครัวรังสิตนะคะ
ของครัวรังสิตอืม ครับ
อย่างที่สองที่ลูกค้าต้องสั่งก็คือ ปอเปี๊ยะทอด
ครับด้านนี้เลย
นะคะบางครั้งมาเนี่ยถ้าไม่จองเนี่ยก็จะหมดเพราะว่าเราทำสดทุกวันวันต่อวันนะคะ
โอ้โห
แล้วก็สิ่งที่อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าต้องการอาหารสุขภาพทานผักสดจากครัวรังสิตอีกเหมือนกันอันนี้เราผักเนี่ยส่วนใหญ่เราจะปลูกเองนะคะเป็นออร์แกนิกนะคะก็จะมีน้ำพริกลงเรือ
ครับ อื ม ครับ
ซึ่งน้ำพริกลงเรือเนี่ยก็จะหาทานอร่อยยากนะซึ่งมันมีเครื่องปรุงต้องมาทานเองค่ะถึงจะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือแกงเขียวหวานเนื้อโรตีเราใช้เนื้อชั้นดีเนื้อวากิวนะคะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเป็นผลผลิตในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะแต่เป็นพันธุ์วากิวนะคะแล้วก็ส่วนโรตีเนี่ยเราทำสดทุกวัน
ครับ
นะคะมาก็จะไม่มี โรตีที่ค้างเลยนะคะสำคัญที่สุดค่ะ
อืม โอ้เท่าที่ฟังดูนี่อาหารส่วนใหญ่จะค่อนข้างออร์แกนิกเพราะว่าสนามกอล์ฟนี่ก็ออร์แกนิกเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีส่วนผสมของสารเคมีน้อยมากรวมถึงอาหารหลายๆอย่างก็มาจากในสนามกอล์ฟเองด้วย
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับแล้วได้ข่าวว่ายังมีอีกหนึ่งจานเด็ดโอ้โหอันนี้คืออะไรเอ่ย
ซี่โครงหมูอบซอสค่ะ ซึ่งมัน
นี่นักกอล์ฟต้องสั่งแน่นอน
ต้องสั่งทุกคนเลยนะคะแม้แต่ญี่ปุ่นเองก็จะขาดจานนี้ไม่ได้
ครับ
เพราะมันใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมากนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะนักกอล์ฟอย่างเดียวที่เข้ามาทานที่นี่ใช่ไหมครับบางคนนี่ขับรถเข้ามาแล้วก็เป็นอาจจะนักธุรกิจหรือว่างจากตอนกลางวันก็มาทานกันเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทนะคะบริษัทแถวนี้แล้วก็ สถานที่ราชการต่างๆ
อืม
นะคะก็จะมีการโทรมาสั่งจองนะคะที่นี่ก็จะรับจัดสัมมนานะคะจัดงานจะจัดอีเวนต์อะไรเนี่ยเรามีทุกอย่างเลยนะคะสามารถที่จะรองรับได้ถ้าสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อมาได้นะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
025774141 ถึง
ครับผม
9 นะคะทุกวันทุกเวลาเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้า ถึง 2 ทุ่มค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็ท่านนักกอล์ฟก็ต้องเข้ามาลองดูเองนะครับว่าที่สนามกอล์ฟกรุงกวีนี่นอกจากตีกอล์ฟแล้วต้องมาทานอาหารอร่อยๆที่เราแนะนำทั้ง5เมนูนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณสยุมพรมากครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะเราจะเริ่มทานกันเลยดีกว่า